สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ มีรถสวยมาฝาก1คันนะครับ ทรงหรูดูดี คันนี้สวยสมบูรณ์ไม่มีชนหนัก เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ กับ TOYOTA Camry 2.4Q Auto ปี 2003 นะครับ หน้าเดิมหลังเดิมสวยๆ น็อตไม่ถอดฝาไม่ขยับนะครับ เป็นตัวท็อปสุดเลย ตัวนี้ Center Lock Airbag ABS Disc Brake เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า มีม่านหลังไฟฟ้า แอร์หลัง แล้วก็มีเครื่องฟอกอากาศด้วยครับ 149,000 บาทนะครับ ราคาค่าตัวจัดโปรโมชั่นงามๆให้สมาชิกนะครับ ภายในสวยสมบูรณ์ครับ กว้างขวางนั่งสบาย แอร์ออโต้ เย็นทั่วถึง เรือนไมล์3สีนะครับ ตัวนี้ Center Lock Airbag ABS พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครับ ตกแต่งลายไม้เดิมจากโรงงาน มีม่านหลังไฟฟ้า เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า แอร์หลัง แล้วก็ในส่วนของมีเครื่องฟอกอากาศครับ คันนี้เป็นตัวท็อปนะครับ จะมีเรือนไมล์3สีนะครับ เลือกได้เลยครับ เขียวเหลืองฟ้านะครับ หรือเขียวส้มฟ้านะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับสำหรับใครที่กำลังเล็งหารถทรงหรูใช้งานนะครับ Camry รุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่อึดถึกทนใช้ง่าย อะไหล่การซ่อมบำรุงดูแลไม่ยากไม่แรงครับ ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ในแฟนเพจแฟนคลับของ Camry นะครับ ท่านจะได้ข้อมูล สำหรับ การซ่อมบำรุงดูแลและอะไหล่ที่ไหนมี ช่างที่ไหนถูกๆ รับประกันว่าในแฟนเพจรู้หมดครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 2 นะครับ สมาชิกบ้านใกล้ก็ไปดูรถเช็ครถได้เลยครับ สมาชิกบ้านไกล ถ้าชอบและพร้อมจบนะครับ โทรเจรจาได้เลยครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลด และก็การันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ รับประกันรถไม่หายครับ รถสวยครับ สีดำดำดุแบบนี้ครับ เงาฉ่ำรอบคัน ขัดเคลือบสปามาให้เรียบร้อยนะครับ ช่วงล่างเกียร์เครื่องยนต์แน่นทุกจุดนะครับ ภายนอกสวยภายในงามครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบนะครับ ทรงหรูดูดีแบบนี้ 149,000 บาทเพียงเท่านั้นนะครับ รุ่นนี้ถือว่าแข็งแรงโครงสร้าง ใหญ่แล้วก็การซ่อมบำรุงดูแล ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับ ถ้าใช้เยอะดูแลดี รถก็ใช้งานอีกนานครับ คันนี้สภาพสวยๆครับ ใช้งานมาไม่เยอะนะครับ ฉะนั้นขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจครับ แต่ถ้าท่านกำลังหารถสวยๆ ทรงหรูๆ Camry นี่น่าจะตอบโจทย์ได้ครับ นี่ครับ สวยครับ มีสปอตไลท์มาครบ หน้าเดิมหลังเดิมสวยๆนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำครับ น็อตไม่ถอดฝาไม่ขยับเลยครับคันนี้ ภายในสวยสะอาดสมบูรณ์ กว้างขวางนะครับ ข้างหลังนี่ใส่ของได้เยอะมากเลยนะครับ กว้างสุดๆครับ ห้องเครื่องแห้งเนียนครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำแน่นอนครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับท่านจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ อย่าลืมแจ้งมาจากช่อง YouTube นะครับ การันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั้งหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นใกล้ไกลอยู่ต่างจังหวัด หรืออยู่ไกลๆแล้วก็ส่งสไลด์ไปอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นรับรองเลยว่ารถถึงบ้านแน่นอนนะครับ โทรเจรจานะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้ครับ คันนี้จะมีเครื่องฟอกอากาศนะครับ แล้วก็มีม่านหลังไฟฟ้า มีแอร์หลัง กว้างขวางนั่งสบาย สวยสมบูรณ์แบบนี้ชอบสนใจให้รีบตัดสินใจนะครับ รถสวยราคาดีสภาพยอดเยี่ยม 149,000 บาทเพียงเท่านั้นนะครับ คันนี้ถ้าออกมาใหม่ๆ ก็จะต้องมีถึงประมาณ1.5 ล้าน 1.6 ล้านนะครับ รุ่นนี้ ตอนนี้เปิดแขนนะ 149,000 บาทเพียงเท่านั้นนะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าขึ้นสูงลงต่ำเดินหน้าถอยหลังนะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ อยู่ที่พุทธมณฑลสาย 2 แจ้งมาจากช่อง YouTube นะครับ ขอส่วนลดและการันตีการจัดส่งให้ คันนี้ต้องบอกว่าสภาพ 1 ใน 100 จัดได้จัดนะครับ ซื้อหาเอาไว้ใช้งาน ทรงหรูดูดี กว้างขวางนั่งสบายสมบำรุงดูแลก็ไม่ยากไม่แพงนะครับ ออปชั่นเรียกว่าจัดเต็ม ชอบหรือไม่ใช่หรือเปล่า โทรได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ